สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับเหมือนเดิมเหมือนเก่าแล้วครับ อยู่กับช่องลำนำอีสานบ่าวหมู คือเก่า เอฟ ซี นี่ครับ สาวหน่อย มาหยอดน้ำกรดครับนี่ พอดีผมแวะเก็บไอ้แวะเก็บไอ้บักแข้ง เอฟ ซี
เคยเห็นบ่นี่แมงมุมเหลือง
แวะเก็บบักแข้งแล้วก็หยอดน้ำกรดยางครับเรียบร้อยแล้ว สาวหน่อยว่า กะปอมว่าซั่น
กระป๋องไข่
กะปอม ขุดหูสิไข่ เอฟ ซี นี่แหละครับคือผมเคยถ่ายอยู่กรุงเทพ เอฟ ซี อยู่แถวนนท์ครับนี่ อันนี้เป็นกะปอมข้อแดงครับเป็นกะปอมข้อแดงตัวแม่ เอฟ ซี นี่ครับเขาขุดหูครับบ่ขยับขยื่นเลย เอฟ ซี บ่ตื่นเลย คือว่าเขาท้องเขาแบบไข่มันอยู่ในท้องเต็มที่เลย เอฟ ซี ท้องแก่หาหมองไข่นะครับผมนี่แหละวิธีไข่ของกะปอมเป็นสี่เลย เอฟ ซี ขุดหูแล้วก็ฝังไข่ครับฝังไข่แล้วก็ปล่อยทิ้งเลย เอฟ ซี ปล่อยให้ไข่เขาไอ้อันนี้เองครับจะเริ่มเติบโตเป็นลูกออกมาเอง เอฟ ซี เฮ้อคลิปสียาวป่ะเนาะคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเนี่ยมันบ่ติงบ่หยังเลย เอฟ ซี เอ้ยเดี๋ยวบ่าวหมูนั่งหามุมใกล้ๆกัน
บ่เคลียร์บ่หยังเด้จับกระไดเด้น่ะสิจับ
ขันคูบจับตอนนี้ก็ได้ละ เอฟ ซี นี่ครับใกล้ๆเลยห่างกันบ่ถึงเครื่องไม้บรรทัดครับตอนนี้บ่าวหมูเอาโทรศัพท์มาจี้อยู่เดี๋ยวนี้
กะแน่มึงเด้ปอมกะแน่มึงค้นค้น
ก็คือว่าเขาพางโตแล้ว เอฟ ซี สีสันนี่บ่าวหมูแนมแล้วแนมอีกแนมบ่เห็นเด้สาวหน่อยว่าสีใกล้ยังก็เห็นครับ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวบ่าวหมูใส่เบิ่งโอ้แลนแล้วแลนแล้วพุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยแลนไปปลามันพุ่นแล้ว เอฟ ซี เขาปลามันแล้วว่าสิให้เบิ่งว่าไอ้ท้องเขามีไข่หลายบ่เบิ่งหั่นนี่ครับ นี่คือลู่หรือว่าขุมที่เขาจะขวดแล้วก็วางไข่ครับ เอฟ ซี เป็นจังซี่แหละเออกำลังขุดครับอืมป่านางมาปลูกมันก็ว่าไข่กะปอมหลายหลายครับ เห็นไข่กะปอมหลายอยู่ไข่เขาจะเป็นไข่ขาวๆครับคือไข่งูแหละแต่ว่ามันจะเล็กครับไอ้ความใหญ่จะประมาณนี้เลย เอฟ ซี นี่ซ้ำเกือบเท่านิ้วก้อยครับความใหญ่ของไข่เขา
เปลือกคือไข่งูแต่ว่า
อันนี้ อืม เปลือก
มันน้อยส่ำไข่ขี้เกียจ
เปลือกเขามันจะนิ่มๆ เอฟ ซี นิ่มๆเป็นหนังคือกันแหละครับนี่คุณลูกจะว่างไข่แต่ว่าไอ้ที่ว่าหมูไทยกรุงเทพเกือบซ้ำนิ้วก้อยครับเพราะว่าตัวนั้นจะเป็นไข่กะปอมไอ้กะปอมกาครับหรือว่าบักกะทางนั่นเอง
ไข่
เอฟ ซี กะปอมที่มันมีสีสันนะครับผมนั่นคือกะปอมกาบักกะทางตัวแม่เขาจะออกสีน้ำตาลแดงๆจักหน่อยนะครับนี่แหละ เอฟ ซี กรีดยางครับตอนนี้ก็เป็นมีดที่ที่เก้าครับ บางส่วนก็เก็บไปแล้วกับสาวหน่อยเก็บไปเมื่อวานนี่ครับ ซุ่มแกไว้ให้มันให้มันหมาด เอฟ ซี ให้มันหมาดก็ได้อยู่ประมาณสามถุงปุ๋ยครับ เอฟ ซี นี่ครับต้นนี้สาวหน่อยกรีดอ้อมสองเลยเพราะว่าเขาเกิดมาเป็นครูครับนี่
มึงฝีมือกรีดมึงฝีมือ
ยาง ยางออก นี่ครับ
ฝีมือผ่านบ่
นี่ปีที่สองครับที่กรีด
เห็นว่างามเลยเด้
อืม เริ่มได้แล้วครับนี่ครับ
นี่ของปีแรก
ปีแรกขาดจงปองแจงแปง เอ้ย หนักหนักนี่เบิ่งบ่เขียบ เอฟ ซี ปลูกไว้อยู่อยู่ในธงครับอยู่ไอ้ดงตีนดง ก็พ่อมีหน่วยครับดกเด้ต้นน้อยๆเองดกเด้พ่อได้กิน นี่แหละครับฝีมือกรีดยาง เอามาเบิ่งเลาะสวนยางให้เล็กน้อยครับ นี่แหละครับ ไอ้ตัวใดที่เฮากรีดแล้ว สองเมตรสามเมตรครับคันเขาเต็มเฮาเฮาอัดแล้วมันก็สิเป็นก้อนแข็งสิเขาก็แกะออกว่างไว้ เอฟ ซี เขาหมาดครับ เพราะว่าขน้ำย่อยโยดโยดโยดเกินไปเขาก็หักหลาย เอฟ ซี ขายสหกรณ์แค่นดง ก็สิแบบซี่แหละครับ วงเวียนวิถีชีวิต ของคนกลับมาอยู่บ้านอยู่ทงอยู่ทา คันมีแนวเฮ็ดได้ เอฟ ซี หรือบางคนกลับมาคันบ่มีสวนบ่มีหยังคันมีฝีมือฮู้จักกรีดยางก็รับจ้างเพิ่นครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็มีสวนมียางแต่ว่าเพิ่นก็บ่มีเหียบ่มีแห้งสิกรีด แต่เฮากรีดจังซี่เฮาก็กรีดแบ่งกันครึ่งต่อครึ่ง นี่มาเบิ่ง เอฟ ซี เต็มครับ ต้นไหนออกดีจังซี่ เอฟ ซี นี่แต่ต้นนี้ครับนี่เห็นบ่ครับนี่
ทีเดียวก็โปะ
กระโปเดียวครับแต่ว่าย่ามตั้งตั้งกับลวดเหล็กแล้วมันเอียงนะครับมันหนักหลายมันเอียงนี่ครับกระโปนี่มันใหญ่ กันเต็มนี่อัด สองเถี่ยวสามเถี่ยวอะน่าจะเป็นโล่ครับตัวนี้ นี่
มึงต้นมันแน่
นี่ นี่ครับสาวหน่อยเอาเอาแกะออกไว้ครับ เอฟ ซี พูดนะ เกินครึ่งเกินเกินหาขีดครับประมาณหกขีด ต่อก้อนนี่ละจังซี่ละ เอฟ ซี นี่ต้น ต้นไหนออกดีก็ออกดีอีหลี เอฟ ซี เอ้ยนี่ เป็นการกรีดปีที่สองครับของสาวหน่อยงามเลยครับหนายาง งามแล้ว แต่ว่าบ่าวหมูนี่น้ำบ่ออกกับเบียดแกนแน่ละครับ นำมันเลย คือว่ากรีดกรีดยางน้ำบ่ออกอะเปลืองแห้ง เอฟ ซี แต่ละมือเขาเฮ็ดงานกรีดยางกรีดยางก็ซ้ำเฮาเฮ็ดงานแหละครับ รายมือรายวันคือกันนั่นแหละถึงจะเป็นของต่อของ นะครับ ยางป่านี่นะครับ ไอ้บ่าวหมูกับสาวหน่อยกรีดคือ กรีดสองมือพักมือหนึงครับ กรีดสมมติว่ากรีดวันจันทร์วันอังคารกรีดอีกเป็นมีดสองครับวันพุธบะครับบะก็คือว่าบ่กรีด พักผ่อนก็คือพักหนายางไปนํ แต่ก็มาเริ่มอีกทีคือวันพฤหัสครับพฤหัสศุกร์ หยุดเสาร์ อาทิตย์จันทร์นำต่อครับสองมีดต่อเนื่องประมาณนี้ เอฟ ซี เอาคลิปมันสั่น ถ่ายกับปอม เอฟ ซี เบิ่งบางหันก็เลยล่ามมาเกี่ยวกับยางจังหน่อยครับ เอออันนี้เขาเอิ้นปลาเทิงครับตัวนี้ครับสาวหน่อย ปลาล่างอยู่ข้างล่างพุ่นครับถัดปลามันหน่อยไปครับอืม เดี๋ยวมื้อใดว่างๆเดี๋ยวบ่าวหมูสิถ่าย ไอ้ห้างต่อให้เบิ่งครับ <laughs> ห้างต่อเขาอยู่ติดดินแอดแตด เอฟ ซี โอ้อยู่กับไอ้ต้นมันหน่อยดีบ่าวหมูกับสาวหน่อยย่างสุขึ้นสุขึ้นกับบ่ส้นดอกครับก็ส้นซวยเลย พอดีพอเฒ่าครับพญาท่านเรามาฉีดยา
ยางขั้นหน้าดอกบ่ได้ย่าง
เรามาฉีดยาฆ่าหญ้าคุ้มหญ้าครับ เราว่าใส่มือเราตับโลดเราว่าเราแล่นว่าซั่นเราว่า แล่นว่าตั้งรักได้มาย่างเบิ่งเราว่าโอ้มันอยู่กับดินแอดแปดเราว่า เออเดี๋ยวว่างเดี๋ยวบ่าวหมูสิถ่ายเบิ่ง อันนี้กอไผ่ครับมีกอไผ่อยู่กอหนึ่ง ปีนี้กินบ่ทัน เอฟ ซี เบิ่งนอ กินบ่ทันครับปีนี้ออกหลาย เบิ่งครับนอ นี่ ที่เป็นกาบกาบนี่ขึ้นนอเขาได้ครับนี่ขึ้นไปเป็นล่ำครับนี่ นี่ครับนี่กินบ่ทันหนึ่ง นี่สองล่ำครับนี่สามล่ำ พุ่นครับสี่ อันนี้คือซุ่มขึ้นไม้ครับนี่ซุ่มสิเป็นล่ำครับนี่ หนึ่ง สองครับกินบ่ทัน เอฟ ซี พุ่นยอดเขาปลายเขาเห็นบ่ครับกินบ่ทัน อืมแต่กินของแน่ให้ป้าให้หน้าแน่ให้ลุงแน่ครับนี่แหละ เออเป็นวิถีชีวิตคนอยู่บ้านนอกบ้านทงเฮาหาอยู่หากินกันไป เอฟ ซี เอ้า บ่มีหยังแล้ว เอฟ ซี บ่มีหยังสิให้เบิ่งละสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับฝาก เอฟ ซี แฟนคลับคือเก่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำนำอีสานครับ
บักเขียบม่วง
อ่าเป็นกำลังอกกำลังใจให้ซึ่งกันและกันฮะเก็บมองโอ้ยไทยตอนมันตีถ้าเก็บตอนมันตีแล้วกัน
เขียบม่วง
ตอนมันพ่อเก็บไปบ่มครับ เอฟ ซี เอาสุดท้ายท้ายสุดครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ